สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ หรือชุดเก่าออกมาแบ่งปันกันนะฮะ จัดโปรโมชั่นกันนะครับ เอาแบบเบาๆเนาะนะครับ พยายามคัดหน้าพระดีๆนะครับ เนื้อดีๆ ฟอร์มสวยๆให้ เอฟ ซี นะครับ ได้แบ่งไปนะ ที่เหลือขี้เหร่ขี้เหร่ผมก็ไม่ไม่อยากขายนะฮะ จริงๆมันก็ขายได้หมดนะ นะครับ แต่ว่าเรา อยากจะคัดแต่ของแบบ เนื้อดีพิมพ์ดีอะไรประมาณนี้นะนะครับ ที่เหลือก็มีเยอะนะ แต่ก็เก็บไว้งั้นแหละ นะ เอาเบาๆนะครับ ตรงนี้ก็เนื้อดีนะ เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะฮะ พิมพ์ก็โอเคอยู่ นะครับ ผมลืมทุนไปแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเอา เอาแบบไม่ต้องต่อเลยนะ เอาเน็ตๆนะครับ ผมเอา สองพันห้าร้อย นะครับ ใครที่คิดว่าซื้อได้นะครับ จัดไปนะครับผม เอาเน็ตเน็ต สองพันห้าร้อย นะครับ นะฮะ นี่ฮะ พระฟอร์มนี้ผมน่าจะเคยเปิดอยู่ สี่ห้าพัน นะ สี่พันห้าร้อย สามพันห้าร้อย อะไรพวกนี้เนาะนะครับ นี่ฮะ บางพรมพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใช้ได้เลยนะครับ เนื้อก็โหดดีนะครับ นี่ฮะ พระเก่านะฮะ พระเก่า ฟอร์มสวยดี นะครับ ใครที่คิดว่ามีมุมมีทางหรือดูชอบ รับได้กับราคานี้เนาะ สองพันห้าร้อย จัดไปนะครับผม นะครับ นี่ฮะ นี่พยายามเฟ้นให้แล้วนะ นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ พระเก่านะครับ เอฟ ซี เนื้อนุ่มนะ แกร่ง แกร่งแต่นุ่มนะครับ สวยงามตามที่เห็นเลยนะครับผม ตรงปกฮะ ตรงปกแน่นอนนะครับ นี่ฮะ เนื้อตรงนี้เป็นไตๆเลยนะ นะครับผม ด้านข้างนะครับ ส่องให้ชมกันนะครับผม นี่ฮะ ดูกันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวก็ถ่ายรูปชัดๆให้ดูทางไลน์ทีหนึ่งเนาะนะครับ เป็นการยืนยันว่าเป็นองค์เดียวกันนะครับผม นะฮะ นี่ฮะ พระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นี่ฮะ สองพันห้าร้อย นี่แบบส่องให้ดูกันจุใจเลยนะครับ เห็นไหม มีร่องรอยการเน่าการย่อยสลายของ มวลสารพวกเกสรดอกไม้อะไรต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นหลุมๆนะครับ นี่พวกมวลสารที่ มีการย่อยสลายออกไปนะ ก็จะเกิดหลุมนะครับผม นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ พระเก่านะ พระเก่าเก็บเอา สองพันห้าร้อย นะครับ ผมส่งด่วนๆนะครับผม ถูกใจก็ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ไม่รับจองเนาะ โอเคนะครับ มา องค์ที่สองเป็นฐานแซมนะครับผม องค์นี้ผมดูน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับ แต่ <coughs> ก็ดูเป็นวัดระฆังได้เหมือนกันนะวัดระฆังพระเรียวๆนี่ก็มีเหมือนกันนะ นะขึ้นอยู่กับการหดตัว ของเนื้อพระนะครับถ้าพระหดตัวเยอะก็จะเรียวๆนี่ฮะเนื้อก็หนึกๆเหมือนกันนะนะครับ แต่ผมตีแค่บางขุนพรหมแล้วกันนะครับเนื่องจากมวลสารเขาค่อนข้างมีน้อย ถามว่ามีไหมก็เป็นไปได้ที่ว่าแบบเนื้อละเอียดนะมวลสารก็จะไม่ค่อยเห็นเป็นก้อนเป็นอะไรนะ นะครับบางองค์แก่ปูนก็มีนะวัดระฆังนะครับ มันก็มีหลากหลายเนาะพระ นะครับ นี่ฮะฐานแซมนะครับ เอฟ ซี ต้องดูเอานะครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะ นะครับ นี่ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูที่เป็นไปได้นะครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหมมีร่องรอยการหลุดล่อนของมวลสารนะครับ นะครับพระเก่านะพระเก่า นี่เป็นชุดเก่านะผมก็จำไม่ได้แล้วซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ซื้อเรื่อยซื้อทุกวันนะครับคือ เห็นไม่ได้นะสมเด็จถ้าชอบผมก็ซื้อ บางทีซื้อชอบคนเดียวขายไม่ได้ก็มีนะแต่วันหนึ่งก็ขายได้อยู่ดีนะครับ พระมีเนื้อคู่ทุกองค์นะนะครับผม ชมด้านข้างนะมูลค่าพระนี่ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของผู้ซื้อผู้ผู้ซื้อผู้ขายนะคนสองคนนะครับผม นะครับถ้ายังไม่เจอคนถูกใจมันก็ขายไม่ได้นะนะครับ ถ้าเจอคนถูกใจก็จะถามแล้วมีอีกไหมนะครับผมนะฮะเป็นซะอย่างนั้นนะครับผม นี่ครับพระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ บางทีอยู่นานนานลงไปไม่มีใครซื้อนะไม่มีใครถามก็มีแต่เวลาบทจะถามนี่ถามพร้อมกันเลยนะแย่งกันเลยก็มีนะครับ เอฟ ซี จะเป็นซะอย่างนั้นนะ ด้านหลังสวยนะครับเห็นไหมด้านหลังนี่เนื้อจัดนะฮะ เห็นไหมครับ มีการหลุดล่อนของมวลสารนะครับอันนี้คือพระเก่าแน่นอนนะครับเห็นไหม นะครับ นี่ฮะเนื้อหนึกเหมือนกันนะ นี่ฮะ ใช้ได้ครับ เอฟ ซี ตรงนี้มีเป็นก้อนนิดหนึ่งนะฮะเห็นไหมครับด้านข้างนะครับ สนใจทักมานะครับขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับ นะฮะ สองพันห้าร้อย บาทครับ ฐานแซมบางขุนพรหมนะนะครับผม โอเคนะครับ มา องค์นี้เนี่ยพระลงรักปิดทองเก่าผมชอบตรงนี้นะแต่เนื้อเขาแกร่งเนื้อสไตล์บางขุนพรหมแต่พระนี่โดนฝนข้างนะครับแล้วก็โดนฝนด้านหลังนะครับด้านหลังเลยดูเรียบๆเห็นไหมเห็นร่องรอยการฝนไหมครับเนี่ยนะเดี๋ยวซูมให้ดู พระนี่เขาน่าจะขูดนะเหมือนขูดลักออกนะฮะ บางทีเขาล้างไม่ออกเขาลองขูดนะผมก็เคยเป็นนะตอนเล่นสมเด็จใหม่ๆนะบางทีเราไม่รู้จะเอาอะไรล้างดีก็ขูดดูเนื้อเลยนะพอขูดไปขูดมาใช่ไหมก็คือ ก็ต้องขูดให้หมดไปเลยนะด้านหนึ่งนะครับส่วนด้านหน้ายังอยู่เดิมๆเห็นไหมฮะ นะครับนี้ผมสันนิษฐานนะผมก็ไม่ได้นั่งอยู่ในเหตุการณ์ <laughs> นะครับนะครับเดี๋ยวจะหาว่าแหมพูดเวอร์วังอลังการนะครับ คือเราสันนิษฐานตามความเป็นไปได้นะครับผม องค์นี้เนี่ยผมดูเป็นฐานแซมนะครับเป็นฐานแซมนะ เป็นฐานแซมอาจจะเป็นไปได้จะเป็นบางขุนพรหมก็เป็นไปได้นะบางขุนพรหมที่ไม่ลงกรุก็จะมีการลงรักปิดทองก็มีเยอะนะ นะครับองค์ดาราในหนังสือก็มีนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ฮะ ฐานแซมแน่นอนนะครับผม แต่บางคนเขาบอกเป็นเกศโบตูม ถ้าเกศโบตูมจะไม่ค่อยมีใบหูอย่างนี้นะครับนะครับนี่ใบหูตกมาอย่างนี้นะ ตกมาป่าบานะครับงั้น ต้องตีเป็นฐานแซมนะครับผมนะฮะ รักทองเก่านะครับ เอฟ ซี รักทองเก่านะครับ เอฟ ซี ดูนะทองแห้งๆนะฮะเหมือนทองที่เขา ปิดพระพวกพระรัตนะพวกลงพระรัตนะพวกพระยุคเก่าๆพระบูชาอะไรพวกนี้เนาะ นี่ฮะทองแห้งๆนะครับแล้วก็รักเก่าเห็นไหมฮะ รักเก่าเนี่ยมันจะซีดๆนะมันจะแบบไม่ดำสนิทนะครับ จะออกซีดๆแล้วนะมีการพองตัวนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ พระโดยรวมยังสวยนะครับแต่ เนื่องจากว่ามีรักมีทองปิดอยู่นะครับแต่เนื้อนี่หนึกเนี่ยนะ แกร่งแต่หนึกนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมแกร่งแต่หนึกนะครับ เนี่ยแกร่งแต่มีความหนึกนะฮะ นี่ครับด้านหน้าเดิมๆนะครับ ด้านหลังมีขูดมาด้านข้างมีขูดมาบ้างนะครับ นี่ฮะบางคนเขาบอกเห็นรักอย่างนี้นะ ซื้อเลยนะครับเพราะว่า มัน มันได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้รักนี่แหละนะนะฮะ นะครับ ตรงหัวเข่านี่มีบิ่นเก่านิดหนึ่งนะครับผม บิ่นเก่านะไม่ใช่บิ่นใหม่ แต่พระไม่หักไม่ซ่อมนะเท่าที่ดูนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะ เนี่ยด้านข้างเห็นไหมมีร่องรอยการขูดเห็นไหม เห็นชัดเลยว่านะนะครับเห็นชัดเลยว่ามีการขูดนะ อาจจะใช้พวกมีดพวกของมีคมแล้วพวกนี้นะขูดขูดขูด ขูดเอาลักออกนะครับแต่เนื้อนี่แกร่ง นะเนื้อเขาแกร่งแต่มีความหนึกนะฮะ คือไม่ได้แกร่งแบบว่าไม่มีอะไรนะแกร่งแต่มีความหนึกเห็นไหมเนี่ยเนี่ยร่องรอยการขูดเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเขาคงเจตนาจะเอาลักออก นะแต่ทีนี้ คงจะเปลี่ยนใจนะก็คือ ด้านหน้ามันขูดยากไงด้านหน้ามีสูงมีต่ำมีซอกนะ ก็คงขูดเฉพาะด้านหลังแล้วก็เก็บด้านหน้าไว้นะนะครับ ก็ขูดด้านหน้าขูดไม่หมดนะครับ นะเห็นไหมฮะ ด้านหลังก็ด้านหลังกับด้านข้างนี่มีความราบเรียบนะครับ มันก็ขูดง่ายด้านหน้าจะขูดยากนะครับก็เลยด้านหน้าเลย ประมาณนี้อาจจะเคยล้างแล้วแหละนะคงจะล้างไปแล้วไม่ออกนะครับ นะล้างมาบ้างอะไรพวกนี้เนาะ นี่ด้านหลังนะครับเห็นชัดเลยว่าโดนขูดนะครับผมเห็นไหมฮะ แต่เนื้อดีมากนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนื้อดีนะฮะแต่เป็นโซนเนื้อกระดูกนะโซนกระดูกที่เสียงเรียกโซนกระดูก เพราะว่าเนื้อเขาแกร่งนะครับแต่มีความหนึกนะ มีความนุ่มนะส่องเข้าไปนะมีความหนึก มีความนุ่มนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ บรรยายด้วยภาพนะครับ เอฟ ซี ทักมาขอดูรูปนะ เอา สองพันห้าร้อย เท่ากันนะครับผมนะคลิปนี้ สองพันห้าร้อย ทุกองค์นะครับ ซื้อได้ซื้อไว้นะครับผมราคานี้ผมขอเน็ตเน็ตนะครับเพราะว่าน่าจะเคยเปิดสี่ห้าพันนะครับผม นะเน็ตเน็ตสองพันห้าร้อย พร้อมส่งด่วนๆนะครับ เอฟ ซี ทักมาขอดูรูปนะครับชัดๆทุกด้านนะครับผม นะก่อนจะเช่าหากันนะครับผม นะครับประมาณนี้ครับ เอฟ ซี เอากันแค่ชอบนะครับราคานี้นะครับไม่ประกันพระแท้นะฮะประกันไม่ได้นะครับ สมเด็จต้องเล่นให้ชอบดูให้ใช่ดูให้แท้ด้วยตัวเองนะครับผม นะฮะฟังด้วยหูดูด้วยตานะครับนะครับค่อยตัดสินใจนะครับ ฝากติดตามกันครับผมนะฮะมีเก่ามีใหม่ปะปนกันนะครับโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ